iPad หรือ iPod หรือ iPhone นะคะ ก็คือการที่เราเอานิ้วจิ้มไปบนหน้าจอค่ะ แอปพลิเคชันนี้เหมาะสำหรับเด็กนะคะ เพราะว่าเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้สำหรับการฝึกภาษาอังกฤษค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะให้ชมภาพตัวอย่างจากวิดีโอก่อนนะคะ อันนี้เราจะเป็นวิดีโอแนวสร้างสรรค์นิดนึงว่าเราจะสามารถประยุกต์แอปพลิเคชันนี้กับกิจกรรมอะไรได้บ้างค่ะเชิญรับชมได้เลยค่ะ
ไม่อยากเรียน ปิกาจู
ต่อเหรอ รู้ ไม่รู้เรื่องอ่ะ
มันไม่ใช่ปิกาจู มันคือโดเรมอนสีขา
ไม่ใช่ไม่ใช่เราว่ามันเป็นโดเรมี่ต่างหาก
ปิกาจูไง
มันเป็นโดเรมี่ ไม่ตั้งใจเรียน อ่านอะไรไม่รู้นะเบื่อ
ก็ลายมือมันไม่สวยอ่ะ อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้เรื่อง ครูว่าอะไรก็ไม่รู้ไม่เห็นสวยเลย
อะไรก็ไม่รู้อยากกลับบ้านแล้ว
ค่ะขอโทษทีนะคะพอดีวิดีโอมีปัญหาทางเทคนิคนิดหน่อย ก็อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะว่าภายในห้องเรียนอย่างเงี้ยในโรงเรียนไทยสมัยนี้นะคะ ส่วนมากก็จะอาจจะมีปัญหาบ้างเรื่องที่คุณครูสอนแล้วอาจจะรู้สึกว่าน่าเบื่อ หรือว่าเด็กๆอาจจะไม่ตั้งใจเท่าที่ควร เพราะว่าเป็นสื่อการสอนแบบเก่านะคะแอปพลิเคชันนี้นะคะก็เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นดูกันค่ะ
ไหน
<laughs> ค่ะ เมื่อคลิกเข้าไปที่ไอคอนแถบนี้นะคะ เราก็จะเจอหน้าจอเริ่มต้นนะคะ เราก็กดที่ปุ่ม Go เพื่อจะเริ่มเล่นค่ะ จะมีเสียงภาษาอังกฤษบอกนะคะว่าตัวนี้อ่านว่าอะไร แล้วก็จะมีคำ ถ้าเกิดว่าเรากดผิดก็จะเป็นเสียงแบบเมื่อครู่นี้นะคะ เป็นเสียงว่าเรากดผิดนะ แต่ถ้าเกิดเรากดถูก ก็จะมีเสียงบ่งบอก แล้วเมื่อเราแท็บที่ตัวไก่นะคะ ก็จะมีเสียงไก่หลาย ๆ แบบให้เด็ก ๆ ได้เรียนรู้ค่ะ ค่ะ ซึ่งในอนาคตเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนจากที่เราจะแท็บเฉพาะคำศัพท์เฉพาะภาษาอังกฤษเฉพาะเรื่องสัตว์อย่างเดียว เราอาจจะประยุกต์ใช้กับพวกผลไม้หรือผักหรือเปลี่ยนเป็นภาษาอื่นก็ได้ค่ะ อย่างเรื่องเชสนี่เราก็อาจจะต้องการฝึกฝนน้องๆให้รู้จักตัวหมากตั้งแต่ตอนเด็กๆเราก็สามารถขึ้นได้ว่าเป็นโอเคตัวม้าตัวนี้แล้วก็ให้มีตัวม้าวิ่งอยู่ แล้วก็ให้น้องๆสามารถแท็บได้ค่ะ ก็ขอบคุณมากค่ะ